สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ไหมจะพามาชม บอนสีแดงๆของแม่ไหมนะคะ เพราะแม่ไหมชอบสีแดงเป็นพิเศษค่ะ แม่ไหมว่ามองดูแล้วสดชื่นค่ะ มาดูต้นแรกเขาเลยค่ะ ชายชน ชายชน แต่ว่าปกติแล้วชายชนแม่ไหมก็แต้มเยอะนะคะ เขาสั่งไปเป็นแม่พันธุ์นี่ขายดีเลยค่ะ แต่อันนี้แม่ไหมจะเลี้ยงแบบธรรมชาติ อ่ะดูสิ หนึ่งชายชนตัวที่สองผีเสื้อค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะผีเสื้อสมุทรค่ะ ลายสวยมาก เขาจะมี ออกแดงชมพูนะคะต้นนี้ ตัวที่สาม คารวาสรังสรรค์ค่ะ แดงแต้มเป็นป้ายนะเขาเรียกบอนป้ายเนาะ โตแล้วแม่ไหมว่าน่าจะสวยน่าดู ปีกินนารีค่ะ ที่แม่ไหมลงคลิปให้ดูที่สั่งมานะคะ เขาจะเหมือนกันมากนะ ปีกินนารีแล้วก็ พญา ฮองเฮานะคะฮองเฮาแล้วก็พญาพันวังอ่ะเห็น ปีกินนารีนี่จะเส้นเยอะค่ะ ใบก็จะแบบเหมือนแบบว่ามีหยักเยอะ หยักเยอะกว่าตัวอื่น แล้วก็มีลายเส้นเยอะ อันนี้ก็จะเป็นฮองเฮานะคะ น่าจะฮองเฮาแม่ไหมต้องปักป้ายไว้นะ เพราะว่าเขาเหมือนกันมากนะคะ เนี่ยลายเส้นจะ ไม่เยอะเหมือนปีกกินนารีค่ะ อยากไม่เท่าปีกกินนารีแต่เหมือนกันมากเลยนะ ฮองเฮา อันนี้พญาพันวังก็เหมือนกันค่ะ ขอบใบเขียวเข้มเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพญาพันวังนี่เส้นเขาจะเหมือนจู่ลึกค่ะ ปีกกินนารีกับฮองเฮานี่เหมือนลายเส้นเขาจะลอย อันนี้น้องเขาบอกว่าจำไม่ได้น่าจะเป็นไม้ป่านานแล้วเขาว่างี้เขาขายมาให้แม่ไหมนะ แล้วแม่ไหมก็เลยเลี้ยงไว้ แล้วแม่ไหมว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้นะ พญาพันวังอะค่ะนี่เห็น เหมือนกัน พอเขาเริ่มโตแล้ว เริ่มเห็นลายเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็นางผิวจะคล้ายกันมากเลยค่ะนี่ค่ะ นางผิวเขาก็จะ หยิกผิวหยิกผิวกับปกติ นางพิ้วนี่สวยนะคะ สวยแบบเหมือนแบบเขาต้องลมแล้วก็จะไหวไป แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นปลาบู่ค่ะ ปลาบู่ แล้วก็ เงาะค่ะ ตัวนี้จะเป็นเงาะ เงาะก็สวย เอ๊ะแม่ไหมว่าแม่ไหมจะมี อีกตัวหนึ่งนะสีแดง เหมือนกันค่ะ น่าจะลืมหยิบมาค่ะ ก็มีกี่ตัวที่สีแดงของแม่ไหมนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวพอดีค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผักบ้านๆกับแม่ไหมนะคะ แม่ไหมว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องอยู่แต่ก็ยัง หาชื่อที่เหมาะสมไม่ได้ เพื่อนๆมีไอเดียไงก็ช่วยแม่ไหมคิดหน่อยค่ะ เม้นมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ